โอ้โหลุ้นกันสนุกครับ นี่กับเกมของมวยคู่แรกในวันนี้
เอา ศึก150นะครับพิชิตโลกวันทรงชัยเอา ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับเขต วัฒนานี่ที่นี่เลยครับที่วัชรพล มาดูยกนี้จะเก็บได้หรือเปล่ากรรมการผู้ห้ามก็ธนงพุ่มพาณิชย์
ดูเกมแล้วยังคงต้องลุ้นกันยาวครับท่านผู้ชม ขยับเดินเข้าหา นี่ชกแล้วต้องเร้าใจต้องเปิดเกมตลอดครับชลธาร ขึ้นชื่อว่ามวยดูแล้วนี่ต้องให้มันประทับใจไม่ใช่มาเต้นมารอ
ติดเฮด เหมือนกับประกรณ์เหมือนกับประกรณ์
ไม่ได้ พลาดไปมาคืนประกรณ์พลาดไปโดนหมัดนับ
แฟนๆบอกว่าโปรโมเตอร์ทรงชัยน่าจะนำประกรณ์มาต่อยสากลโอ้โห
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ช่วงท้ายเกมครับเอาละครับมาเป็นจรวดครับหมัดของทางด้านชลธาร
โอ้โห รวมไป10รวมไป10นี่แหละครับว่าที่แชมป์โลกชนอาหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับ ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆของยก4นะครับ ชลธารกับหวังยี่หมิงชาวจีนนะครับชลธารทางโปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณก็บอกว่า2 เดือนนะครับได้ชิงแชมป์โลกแล้ว เพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ นี่นะครับทางคณะกรรมการที่มาร่วมจัดวันนี้นะครับมากมายเลยทีเดียวที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับลำลูกกาปทุมธานี
คุณสมิงขาวครับ
ครับ
ถ้าไม่แน่จริงถ้าไม่ยอดจริงชิงแชมป์โลกไม่ได้นะฮะสำหรับชลธาร
ไม่ได้ครับ
ดูนักมวยจีนต่อยแล้วเหลือเชื่อจริงๆไม่ว่าจะหมัดหน้าหมัดนะฮะฮุกหมัดขวาตรงชัดเจนนะฮะสวยงามด้วยนะฮะแล้วสไตล์การชกนะแล้วไม่ยิ่งหย่อนเลยไม่กลัวเลย
ไม่ใช่ปอสองปอมาไม่ใช่ปอสองปอมาทิ้งตัวไม่ได้นะ
แล้วเหนียวแน่นด้วย นะฮะ ต้องสมบูรณ์จริงๆฉันฮะอย่างชลธารอย่างนี้อย่างนี้ได้เสียนะฮะอย่างนี้
ดูดิ
ครับไม่รู้แม่อย่างนี้คุณ
เป็นมวยนะครับคุณสมชัยครับเป็นมวยดีใช้ได้เลยนะครับหวังยี่หมิงอ้าวชลธารเบียดเข้าไปอีกติด
ยิ่งใหญ่จริงๆ
มาการก็ต่อย1-2 1-2 ตลอดคุณชัยชัยครับ
ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะครับ ที่จะมากินง่ายๆสำหรับชลธาร
โอ้คุณสมิงขาวดูขาดูการยับดูการต่อยโอ้สวยงามครับ
ครับ โอ้ยลูก ครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะต้องปรบมือให้กับมวยจีนคนนี้แหละครับคุณสมิงขาวครับชลธารทำหน้าที่เหนื่อยหน่อยนะ
แต่ทำท่าเลือกกำดาวก็จะ
จะไปต่อย12ยกแต่วันนี้แค่10ยกแล้วจะเป็นยังไงคุณชันชัยลอง
นี่
เอาละครับต้องลุ้นเกมมาถึงครึ่งทางนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนักมวยจีนอย่างที่คุณธงชัยว่าละครับมีการพัฒนาโอ้โหดูครับหมัดขวา
ดูที่ นะครับ เนี่ย โอ้โห
ออกมาแต่ละเม็ดนี่มาดูครับ
โอ้โหเลือกกำดาวหลายเปลือกไปแล้ว
คุณสมิงขาวขนาดแกบ่นนะโอ้โหประเทศไทยตอนนี้ร้อนเหลือเกินนะนี่ขนาดร้อนๆนะถ้าไปเย็นๆจะเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะฮะโอ้โหเขาทำหน้าที่
ร้อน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  โอ้โห ถ้าเย็นไม่ง่ายเลยนะครับ
นี่แหละครับ
แค่แอร์ชื่นฉ่ำในหอนี้ไม่ง่ายเลย
อย่างนี้แหละครับ เอาสิครับ
เอา หมัดหน้ารบกวนไปเรื่อยนะครับชลธารเอาขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหเลือดกำเดาไหลเปรอะไปหมดแล้วนะครับหวังยีหมิงเอาแลกเลย
ยังไม่มีอาการ
แม่ เห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ว่าถ้าชลธารจะไปชิงแชมป์โลกแล้วต้องซ้อมอีก10 เท่าตัวนะฮะถึงจะไปชิงแชมป์โลกได้
นี่แหละครับโปรโมเตอร์มหาชน
ถ้าต่อยขนาดนี้เป็นบทเรียนนะบทพิสูจน์แล้วก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการจะไปชิงแชมป์โลกจะเป็นแชมป์โลกได้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้นะฮะคุณชาใจต้องเหนียวแน่นหนักหน่วงครบสมบูรณ์นะครับ
นี่แหละครับ โอ้เร่งแล้วปลายยกปลายยกปลายยกเร่งแล้วนะครับชลธารเอาเร่งมีอุ๋งซ้ายบาทหนึ่งขวาอีกทีหนึ่งตามเข้าไปแลกเลยแลกแล้วหมดยกหมดยกก่อนนะครับโอ้โห
โอ้โห สุดยอดครับสุด
ท่านผู้ชมครับความมันเร้าใจจริงๆนะครับ เรามาดูว่ารอโอกาสที่จะชิงแชมเปี้ยนโลกแล้วนะครับชลธาร อ.พิริยะภิญโญจะชิงของ WBA ด้วยนะครับ เรามาติดตามวันนี้ชกกับหวังยี่หมิงนะมวยชาวจีนไม่หมูเลยทีเดียวอย่างที่โปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุวรรณเรียนให้ทราบนะครับว่าเพราะว่าโปรโมเตอร์มหาชนนี่คุณทรงชัยนี่สร้างแชมป์โลกมาแล้วถึง9ถึง10 คนเลยทีเดียวนะครับ
นี่บอกว่าชลธารชกแบบนี้นะถ้าไปชิงนะต้องซ้อมอีก10 เท่าตัวนะคุณสมิงขาวเอาละลุ้นเกมกันต่อในยกที่6ครับบนเวที
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง M150 ด้วยนะครับบก.ออโต้พาร์ท แล้วก็บริษัทมิลลิเมตรจำกัดบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงอีซี่ซูเปอร์ปูเซินนะครับคุณสายชนชัยพัสกุลแล้วก็ IQ นะครับซูเปอร์ 2011 อภินัท AT เพื่อนเกษตรไทยมาการสตินฟอร์สมาร์ทเซอร์วิสเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับคุณสราย แล้วก็คิงพาวเวอร์คิงเซเวอร์นะครับห้างขยาตราเสือ 11 ตัวกาแฟเฉลิมพลด้วยครับ
ว่าต่อครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเดี๋ยวรุกเดี๋ยวรับครับ หวังยีหมิงหมัดขวา ชลธารไม่หนีเหมือนกันครับคอยโต้คอยสวนต่างฝ่ายต่างยับ ฮุกซ้าย โต้คืนเอาเจอหมัดนี้เต็มๆครับนี่หวังยี่หมิง ไม่หนีครับชลธารก็ไม่ยอมหนีหวังยี่หมิงก็เป็นฝ่ายขยับเดิน หมัดทำท่าจะเริ่มเบานะครับหวังยี่หมิง ชลธารซ้ายคอยรบกวนเป็นอาวุธสำคัญ หวังยี่หมิง
ยกนี้เป็นยกที่ 6 เดินตลอดนะครับ แม่ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะมวยชาวจีนอย่างที่คุณชัยเรียนให้ทราบนะครับว่าเวลานี้เขาพัฒนาในเรื่องการต่อยตลอด แม้กระทั่งเมื่อวันที่ 12 สิงหาเนี่ยเฉลิมพระเกียรตินะครับพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
นี่คุณสมิงขาวเห็นมั้งวันนั้นเตะสองชั้นแม่น็อกนักมวยไทยไปเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ
ดูลายนี้ครับนั่นมวยไทยแต่นี่มวยสากล หวังยี่หมิง เจอหมัดขวาเจอหมัดขวาไม่เป็นไรครับ เลือดกบปาก เลือดท่วมหน้าแต่ยังไม่ท่วมจอ
โอ้โห
โยกไปขยับมาซ้ายคอยยับซ้ายคอยรบกวนครับชลธาร
เวลานี้เขาดีใจนะคุณชันชัยเขาชกได้ถึงระยะยาวนะ
เข้า
ยกนี้เป็นยกที่6แม้กระทั่งเลือดกำเดานี่ไหลเปรอะไปที่จมูกแล้วนะ
มาหมัดขวานี่โดนปลายหมัด ก็ถือว่าหมัดซ้ายหน้าคอยยับนี่ยับได้แม่นครับเข้าหน้าทุกเม็ด
โอ้อากาศวันนี้นะภายในสนามมวยต้องยอมรับร้อนอบอ้าวมากเลยนะ
ร้อนมากช่วงปลายยกที่4ปลายยกที่ 6นะครับ
ร้อน ยก 6ยก6
มีจุดเล่นหรือเปล่าปลายยกนี่จะเร่งตลอดชลธารแต่ว่าตอนนี้ยังเร่งไม่ได้ยังเร่งไม่ได้หมดยกครับหมดยก
อ้าว
นั่งกลางจะสวยกว่า
ไม่เป็นไร
ครับเป็นภาพช้านะครับในช่วงยกสุดท้าย ฮุกซ้ายแล้วตามด้วยขวาชลธาร
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราต้องภาคภูมิใจนะฮะประเทศจีนตอนนี้พัฒนากันไปอย่างนี้แล้วต่อไปนะฮะจะเกิดความยิ่งใหญ่ตรงนี้ กำลังรอพิธีการข้างบนเวทีชลธารก่อนจะชิงแชมเปี้ยนโลกแล้วถ้าชกอย่างนี้แล้วนะฮะเราต้องมาดูนะฮะแล้วก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าครับ
คุณธงชัยคาดคิดว่าอีกประมาณเท่าเมื่อไหร่ครับที่จะชิงเลย
นี่นะฮะกำหนดแล้วเขาอนุมัติมาแล้วฮะอีกเดือนครึ่งนี้ก็ได้ชิงนะฮะแต่ความพร้อม
ฮะ ครับ ประมาณเดือนครึ่งครับ
นี่ต้องซ้อมอีก10 เท่าตัวถึงจะได้เป็นแชมเปี้ยน้โลกนะ
โอ ฮะ
เหมือนสมัยแสนสอเพลินจิตก็ดีสามารถพยัคฆ์อรุณก็ดีมันต้องซ้อมแชมป์โลกนี่มันต้องมีความพร้อม
เพราะประสบการณ์ตรงนี้คุณธงชัยผ่านมาเยอะเลยอ่ะ
ไม่ว่า ใช่ เยอะมาก11คนฮะแชมเปี้ยนโลก
ฮะ
WBA WBC ทีนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนี้เราถ้าเด็กได้ฟังเราพูดตรงนี้เขาก็จะเป็นโอกาส
ครับ
นะฮะ
ก็เรียกว่าการปั้นแชมป์โลกของสถาบันมวยโลกที่ทุกประเทศยอมรับกันนะทั่วโลกยอมรับนะ
โอ้ดูเห็นไหม ครับ
11 รุ่นนะ
ใช่ครับ
ฮะ
WBA WBC แล้วก็ยังมี IBF ก็มีพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์ครับ
ทุกรุ่นเลย ฮะ
ครับ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมานะครับ
ครับเดี๋ยวครับ
เมื่อชกกันครบ 6 ยก กรรมการชูมือให้ชลธารนะครับอภิริยะพิญโยเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ